เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ท่านที่มีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin นะครับ อย่างที่ทราบกันดีอยู่นะครับช่องครูโด่ง Coin จะเป็นช่องอีกหนึ่งช่องนะครับทางเลือก ที่มีการรับซื้อเหรียญกษาปณ์หรือว่าธนบัตรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลายครั้งครูโด่งก็จะนำทั้งเหรียญและก็ธนบัตรเข้ามาพูดคุยกันแบ่งปันความรู้กัน คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมีการมาพูดถึงเหรียญกษาปณ์แล้วก็ ธนบัตรนะครับ เหรียญกษาปณ์นี่ก็ต้องใช้คำว่าซื้อหลักแสนขายหลักล้าน แล้วก็มีธนบัตร ที่เป็นชนิดราคาสิบบาทนะครับอันนี้ก็เป็นธนบัตรถือว่าเป็นธนบัตร ยู เอ็น ซี ครูโด่งเดี๋ยวมาขอพูดถึงเรื่องธนบัตรก่อนนะครับ ครูโด่งเคยมีการประกาศรับซื้อ ธนบัตรนะครับของ รัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเป็นธนบัตรทรงม้า ด้านหลังก็จะเป็นพระบรมรูปทรงม้านะครับนี่ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นธนบัตรสิบบาทแบบนี้เห็นไหม แล้วก็ด้านล่างก็จะมีตรงนี้นะครับเห็นไหมเอ่ยนี่นี่ตรงนี้นะครับจะมีคำว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังนะครับ ตัวนี้เป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับที่ เป็นของหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลัง ครูโด่งเคยประกาศรับซื้อธนบัตรนี้ไปนะครับในราคาถ้าเยอะกว่านี้นะครับ สองพัน บาท ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องส่งมาให้ค่อนข้างเยอะ หลายๆอย่างนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นธนบัตรที่ครูโด่ง ยังไม่ได้ประกาศวันนี้จึงขออนุญาตนะครับ นำธนบัตรนี้เข้ามาพูดมาคุยอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ต้องบอกว่าธนบัตรแบบนี้มีอยู่จริงนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูง่ายๆเลย นี่ครับ ธนบัตรที่ครูโด่งประกาศรับซื้อก็เป็นธนบัตรสิบบาทส่งมานะครับ แล้วก็ให้ดูชัดๆนะครับนี่ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการคลังนะครับใครมีธนบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการคลังชนิดราคาสิบ บาทนะครับครูโด่งอยากให้ดูด้านบนนะครับอันนี้ด้านล่างนะครับ เห็นชัดไหมนี่อาจจะไม่ค่อยชัดเนาะอ่านี่อันนี้เริ่มชัดละเห็นไหมครับนี่ นี่ครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการคลังนี่ครับผม เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับนี่ ทีนี้มาดูด้านบนมาดูด้านบนนะครับ มาดูด้านบนเอาให้ชัดๆนะครับเอาให้ชัดๆนี่ นี่ครับผมนี่ อันนี้เห็นชัดไหมเนี่ยจะพยายามให้ดูชัดมากที่สุดนะครับ อ่านี่นี่นี่ด้านบนอย่างนี้ถ้าเกิดขยับแบบนี้จะเห็นชัดนี่เห็นไหมครับ ด้านบนจะมีหมึกของการพิมพ์ติดอยู่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลัง นี่นะครับตรงนี้ติดอยู่นะครับยาวออกมาเลย ธนบัตรแบบนี้เป็นธนบัตรเขาเรียกว่าคล้ายๆตัดเยื้องนะครับคือตัดไม่ตรงศูนย์ center เห็นไหมตรงนี้จะตกขอบอยู่แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบปีตรงนี้ติดมุมติดขอบเลยทำให้ด้านบนธนบัตรอีกหนึ่งฉบับนะครับตัดออกมาเนี่ยแล้วติดมาอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่ครับผมนี่ เอาให้เห็นชัดๆนะครับทำความเข้าใจกันเนาะของครูโด่งเป็นคนที่เก็บสะสมธนบัตรแล้วก็เหรียญกษาปณ์นะครับ นี่วันนี้ก็เลยนำมาให้ชมอีกครั้งนะครับเดี๋ยวจะพยายามโฟกัสให้เห็นชัดๆเพราะว่าหลายๆคนนี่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 อย่างนี้ก็เห็นชัดเนาะเห็นไหมครับนี่ ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง นี่ใครมีธนบัตรแบบนี้นะครับหรือว่าตัดออกมาเยื้องศูนย์ตัดออกมาเป็นติ่งตรงนี้นะครับไม่ว่าด้านไหนนะครับด้านบนด้านล่าง ครูโด่งรับซื้อนะครับทำความเข้าใจกันนะครับอันนี้เป็นธนบัตรที่ ที่มีราคาแพงก็อยู่ที่ สองพัน นะครับครูโด่งก็ได้มาอยู่ที่ สองพัน บาท แล้วก็ถ้าเกิดใครมีที่ตัดเขาเรียกออกมาเป็นติ่งเล็กๆแบบนี้ครูโด่งก็รับซื้อนะครับเราเป็นนักสะสมเนาะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทำความเข้าใจกันนะครับนี่ ถ้าเกิดเป็นธนบัตรธรรมดายังขออนุญาตยังไม่รับนะครับเพราะว่าของครูโด่งมีเป็นแหนบแหนบหนึ่งก็ร้อยฉบับครูโด่งก็มีเป็นแบบนั้นเนาะก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องทำความเข้าใจนะครับเห็นไหมนี่ด้านล่าง ด้านบนเหลือเยอะ ด้านล่างนี่แทบจะตกขอบแล้วลักษณะนี้คือตัด ไม่ตรง center นะครับก็คือเยื้องศูนย์ร้อยยี่สิบปีนี่ นี่ก็เป็นร้อยยี่สิบปี นี่ครับผม โอเคเนาะสำหรับธนบัตรใครมีเนี่ยถ้าแบบเนี้ยครูโด่งรับซื้อเดี๋ยวมาดูถึงเหรียญกษาปณ์นะครับเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งจะมาพูดถึง ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอวางนิดนึงอ่าโอเค เดี๋ยวมีการนี่นี่ ทีนี้มาถึงเหรียญกษาปณ์นะครับต้องบอกว่าเหรียญกษาปณ์นี้เป็นเหรียญกษาปณ์ อีกหนึ่งเหรียญที่เป็นเหรียญกษาปณ์ในตำนานนะครับแล้วก็หลายๆคนหลายๆท่าน ก็ตามหากันแล้วก็มีการซื้อขายกันจริงครูโด่งเคยทำคลิปออกมาอยู่ประมาณสองคลิปเกี่ยวข้องกับเรื่องราคานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเหรียญแบบนี้ถามว่าเป็นเหรียญหายากไหมหายากนะครับเหรียญราคาหลักแสนถึงหลักล้านเนี่ยหายาก เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับเอาง่ายๆนี่คือเหรียญห้าบาทในหลวงรัชกาลที่เก้าเห็นไหมครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสยามมินนะครับรัชกาลที่เก้าเห็นไหม นี่เดี๋ยวมาลองดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นเหรียญ ห้าบาทคุดเฉียง หลายๆคนที่อยู่ในวงการก็ทราบกันดีอยู่นะครับว่าเหรียญห้าบาทคุดเฉียง มีผลิตออกมานะดูพศนะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบสอง แล้วก็ยี่สิบสี่ ทั้งสามพศนี้ถามว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญไหมมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับแต่เหรียญที่มีการซื้อหลักแสน ขั้นต่ำมันหนึ่งแสนบาทเนี่ยมีคนรับซื้ออยู่แล้วล่ะ ก็คือเหรียญห้าบาท ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ดูให้ดีนะครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ปีเดียว ครูโด่งก็เคยเห็นมาแล้วนะครับเห็นของจริงมาแล้วอีตอนที่ไปงานหนึ่งร้อยหกสิบปีโรงกษาปณ์สิทธิการนะครับ นู่นก็แถวปทุมนะ ก็ขับรถไปนะครับตอนนั้นก็เข้าไปโอ้ยพอเข้าไปเจอเหรียญแปลกๆก็ ซื้อหาซื้อ ก็ตะเวนซื้อเพราะว่าเรา อย่างที่ว่านะครับเราเป็นนักสะสมพอไปเจอปุ๊บแล้วก็ราคาไม่แพง ก็เลยซื้อมาเยอะตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูกระบวนการผลิตเท่าไหร่ นี่ครับผมส่วนเหรียญปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ก็มีการนำออกมาโชว์นะครับ เหรียญนี้มีอยู่จริงนะครับเพียงแต่ว่า จะมีกี่เหรียญก็ไม่แน่ใจนะครับอาจจะมีสักสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญ ก็ได้แต่เหรียญปีเหรียญห้าบาท ที่ราคาหลักแสนขายหลักล้านเนี่ยมีอยู่จริงแต่ขอให้เป็นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ก็ยังเน้นย้ำอยู่นะครับใครมีเหรียญห้าบาทหรือมีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเก็บเหรียญเอาไว้ค่อนข้างเยอะลองลองเข้าไปดูนะครับถึงแม้ไม่มีอย่างน้อยเราก็ทราบกันให้ทราบนะครับว่าเหรียญปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับเน้นเลยปีเดียวเลยที่มีการซื้อขาย หนึ่งแสน ไม่ใช่ช่องครูโด่งบอกอย่างเดียวนะร้านเล็กๆร้านใหญ่ๆช่องเล็กๆช่องใหญ่ๆก็พูดถึงเหรียญนี้ทั้งหมด ก็ลองลองดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเหรียญห้าบาทใครมีพ่อแม่ปู่ย่าไปลองดูนะครับเผื่อมีแต่ถ้าเกิดใครมีธนบัตรแบบนี้ตัดเยื้องนะครับแล้วก็ตัดออกมาเป็นติ่งแบบนี้ ครูโด่งรับซื้อแล้วก็รับซื้อแน่นอนคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ